เคยได้ยินเรื่องวัดร้างท้ายหมู่บ้านป่าววะ เขาว่ากันว่าเฮี้ยนสุดๆ เลยนะ เมื่อก่อนมีคนเข้าไปถ่ายรูปเล่น ตอนกลางวันแสกๆ เลยนะเว้ย พอกลับมาบ้านก็เจอดีทุกคน บางคนเจอเงาเดินตาม บางคนได้ยินเสียงกระซิบข้างหู มีอยู่คนหนึ่งเล่าว่า ตอนถ่ายรูปซุ้มประตูวัด จู่ๆ ก็เหมือนมีใครมาบังเลนส์ พอมองขึ้นไปก็ไม่เห็นมีใคร แต่ในรูปที่ถ่ายติดมา ดันเป็นรูปคนแก่หน้าตาน่ากลัว ยิ้มให้กล้อง พอตกกลางคืนมันนอนไม่ได้เลย ได้ยินเสียงคนแก่คนนั้นเรียกชื่อมันซ้ำๆ มา มาหาข้าสิ สุดท้ายทนไม่ไหว ต้องไปขอพระช่วย ถึงจะรอดมาได้ เพื่อนมันอีกคนก็เจอหนักกว่า ตอนเดินเข้าไปในโบสถ์เก่า มันบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ตลอดเวลา พอหันไปมองก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มๆ วิ่งหายเข้าไปในซอกเสา มันเลยรีบวิ่งออกมาแทบไม่ทัน ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในวัดร้างนั้นอีกเลย เชื่อกันว่าวิญญาณที่นั่นยังคงวนเวียนอยู่ ใครที่คิดจะลองดี ก็เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้เลย